สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแจ่วฮ้อนหมูอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบทานมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็จะหมักหมูด้วยเกลือซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลทรายรสดีรสหมูนะครับผม จากนั้นก็ขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันตามด้วยไข่ขาวนะครับผมตัวนี้แยกเอาไข่แดงออกนะครับ ใช้เฉพาะไข่ขาวก็จะทำให้ตัวเนื้อหมูของเราเนี่ยเพิ่มความนุ่มลงไปนะครับผม จากนั้นไข่แดงเราก็แยกใส่ตู้เย็นเอาไว้รอเสิร์ฟพร้อมตอนเวลาทานได้เลยครับ จากนั้นก็จะเพิ่มความนุ่มด้วยเบกกิ้งโซดานะครับผมตามด้วยแป้งมันสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความหอมด้วยตัวน้ำมันงาสักหนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนโต๊ะตามความชอบเลยนะครับ ใส่น้ำมันงาลงไปแล้วเนี่ยก็ตามด้วยงาขาวนะครับผมปรุงรสเพิ่มอีกสักนิดนะครับ ใช้เป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายรสดีหมูนะครับ จากนั้นก็ขยำขยำให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะซีลพลาสติกปิดปากเอาไว้แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นพักรอไว้เลยครับผม ในส่วนของหมูก็เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำน้ำซุปแจ่วฮ้อนกันนะครับผมเปิดเตาตั้งหม้อนะครับ ใส่เป็นน้ำดื่มลงไปนะครับผม จากนั้นก็รอให้น้ำร้อนได้ที่สักครู่ก็ใส่เป็นตัวคนอร์ก้อนลงไปนะครับ แล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆ ตามด้วยเกลือนะครับผมผงชูรสนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับผม ตามด้วยข่าแก่นะครับผมตะไคร้หั่นเฉียงนะครับ หอมแดงบุบๆสักหน่อยนะครับ บุบแค่พอแตกก็พอนะครับผม ใส่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัวใบมะกรูดนะครับผมสักประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ ฉีกด้วยแล้วก็ปิดฝาครับ ต้มไปเรื่อยๆจนน้ำของเราเนี่ยมันเริ่มร้อนได้ที่นะครับผม หรือว่าน้ำเดือดได้ที่เราก็เริ่มปรุงรสเลยครับ วันนี้ใช้เป็นตัวซีอิ๊วขาวนะครับผม น้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ ค่อยๆชิมแล้วก็ปรุงรสได้ตามความชอบเลยนะครับผม จากนั้นตามด้วยคนอร์ก้อนนะครับ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วครับ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับกับน้ำซุปแจ่วฮ้อนต่อไปมาทำน้ำจิ้มกันนะครับผม เปิดเตาตั้งกระทะนะครับผมใส่เป็นตัวน้ำมันพืชลงไปนะครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่เป็นตัวตะไคร้ซอยลงไปนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นไฟกลางนะครับผมค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเมื่อตะไคร้เริ่มใกล้จะสุกดีเนี่ยเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปทอดต่อได้เลยนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนใบมะกรูดเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มนะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวพริกแห้งลงไปนะครับผม หลังจากที่เราทอดทั้งหมดเสร็จมาแล้วเนี่ยพักสะเด็ดน้ำมันให้แห้งดีเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำมันสะเด็ดไม่แห้งดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำมันลงไปปนอยู่ในตัวน้ำจิ้มของเราได้นะครับ จากนั้นก็นำสมุนไพรเครื่องเครื่องสมุนไพรของเราที่เราปั่นละเอียดแล้วเนี่ยมาใส่ในโถปั่นของเราเลยนะครับ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะครับผมน้ำตาลทรายน้ำมะขามเปียกนะครับผม สักประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับผม ใส่น้ำตาลทรายอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความหวานสักนิดหน่อย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับผมใส่สักประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ จากนั้นก็เมื่อส่วนผสมของเราเนี่ยใส่ในโถปั่นครบละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำ ไปปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้เกิดความผิดพลาดนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า เลือกใช้เตาปั่นผิดประเภทนะฮะ ก็นำมาใส่เตาปั่นน้ำจิ้มนะครับผมเราก็จะปั่นให้ ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยละเอียดเข้ากันดีเลย ค่อยๆชิมแล้วก็ปรุงรสตามความชอบได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมกับเมนูแจ่วฮ้อนหมู เมนูชาบูอีสานที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำทานกินเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะครับ เสิร์ฟคู่กับผักเครื่องเคียงวันนี้ก็จะมีผักบุ้งผักชีแล้วก็กะหล่ำปีผักกาดขาวนะครับ โรยหน้าน้ำจิ้มของเราด้วยพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ต้นหอมซอยเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมกับเมนูแจ่วฮ้อนหมู ถ้าเพื่อนๆชอบสูตรนี้จะเอาไปทำทานเองที่บ้านหรือว่าจะจดสูตรไปทำขายก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์อัตราส่วนแล้วก็วิธีการทำเนี่ยอยู่ที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ